สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับมีสาขาเดียวนะชลบุรีที่เดียวนะครับวันนี้เราอยู่กับ Toyota Commuter นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟหรี่นะเคยทำคลิปไปแล้วแต่เราทำอีก <laughs> อย่างที่บอกทำแล้วแต่เราทำอีกเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ถ่ายสายไฟยังไงให้ง่ายสำหรับผมนะผมว่า ถึงเป็นคนอื่นนะทำวิธีผมว่าง่ายกว่า เอามาเรามาดูวิธีกันครับ ติดไหมปึ๊บดูอันนี้ด้วยนะติดไหม โอเคพ้น ถอดน็อตแล้วก็ถอดกิ๊บ ถอดกิ๊บแล้วก็ถอดน็อต ถอดน็อตแล้วก็ถอดกิ๊บนี่ นะเดี๋ยวเราจะเอากระจังออกก่อน นะวิธีถอดกระจังนะครับงี้นะ จับแถวๆเนี้ย กำลังจะทุบเลยถ้ามันไม่ได้ออกง่ายแบบนี้นะครับทุบโป้งมันก็จะหลุดเลยอันนี้มันหลุดง่ายแล้ว น่าจะถอดบ่อย เนี่ยข้างนี้ยังติดอยู่ เห็นไหมครับข้างนี้ยังติดอยู่ ถอด กระจังเสร็จไขน็อตออกให้หมดครับ โอเคนะวิธีถอดนะครับจับตรงนี้ นี่จับตรงนี้นะดึง มับนี่ออกมาแล้วครับแล้วก็บิด ขั้วหลอดด้านล่างออก นี่ ของผมนะครับหลอดไฟหรี่แบรนด์ I am นะครับ นี่นะหลอดไฟหรี่แบรนด์ I am คู่ละ300 บาทนะครับ หลอดไฟของผมใส่ข้างไหนก็ได้ ไม่ต้องเช็ค ยังไงก็ติด นะใส่แล้วก็ ยัดเข้าไปได้เลยครับของผมติดแน่นอนแต่อย่างที่บอกเอาชัวร์นะครับก็คือ ก่อนที่เราจะเก็บเราก็ต้องเช็คไฟก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันไม่ติดนะเหนื่อยเราอีก ไงไฟหรี่ติดแล้ว เห็นไหมครับอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับ พี่ก็บอกเสร็จไวครับผมเคยเจอนะผมเคยทำถ่ายคลิปแบบนี้ไปรอบหนึ่งแล้ว วิธีถอดอย่างเงี้ยมีคนมาคอมเมนต์ว่าผมล้วงมึงล้วงตามสบายเลยพูดเลยอ่ะดูนะดูนะไฟอยู่ตรงนี้ไฟอยู่ตรงนี้ดูนะเอามือล้วงเข้าไปนะแค่นี้ก็ติดแล้วนะล้วงได้ล้วงเลย <laughs> ผมไม่ได้มีปัญหาเลยตามสบาย <laughs> อ่ะเราเก็บงานกันครับเนี่ยได้แผลเลยนี่ <laughs> เราไขน็อตก่อน จะได้ง่าย ไขน็อตตัวที่มันไม่ได้ยึดนะครับไม่ได้อะไรวะแหมพูด ไขน็อตตัวที่มันไม่ได้ยึดกระจัง นะมันจะมีน็อตตัวล่างเนี่ย แล้วก็ตัวบนขวานะครับสองตัวนะครับที่เขาไม่ได้ยึดกระจังนะ ผมจะไปใส่แก้มรถผมอยู่เนี่ยผมยังไม่ว่างทำเลย
ฮะ
ไอ้ไฟหรี่รุ่นเนี้ย
อ่ะ
มันสว่างดี
อ่า
ผมจะไปใส่แก้มรถผมอะ ผมยังไม่ว่างล้วงเลย
ไม่
เนี่ยตรงแก้มอะมันจะมีไฟสีเหลืองอยู่แก้มรถผมอะ
ใช่เนี่ยพี่อยากใส่ไฟอย่างนี้มันกันไฟแก้ม
มันต้องเจาะพี่ผมไม่ได้รับทำมาเด็ นั่นน่ะ
ไฟต้องทำเป็นไฟหรี่พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ
ผมว่าทำเป็นหรี่เลี้ยวด้วยผมใส่กล่องผมมีกล่องขาอยู่แต่ผมว่าตรงๆเลยขี้เกียจรื้อรถตัวเอง ไม่ว่างทำ
ครับ
พอคิดจะเริ่มทำทีไรแม่งลูกค้าเข้าทุกที ไม่ทำแม่งเลย ลูกค้าบอกพี่ ไม่เปลี่ยนไฟไอ้นี่เหรอไอ้ไฟลูกแก้วโอ้ขี้เกียจรื้อ แม่แล้วเวลาขายดีจังเพราะขายลูกค้าเราต้องทำไง เดี๋ยวบาทเราขายลูกค้าเราต้องทำไอ้รถเราอ่ะมันเมื่อไหร่ก็ได้ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้มันรถเราอะไรเงี้ยแต่ว่ารถผมใส่ LED เต็มเหนียวเลยนะ3คู่แบบกระฉูดเลยนะของผมอ่ะ โอเค เรียบร้อยครับนะเดี๋ยวเราลองอีกทีนึง อันนี้ดีนะหูช้างไม่โดน บางคันต้องแกะหูช้างด้วย ไฟหรี่นะครับ อันนี้คือไฟหรี่นะไม่ใช่ไฟหน้านะอันนี้ไฟหน้า นะอันนี้ไฟสูง โอเค อ่ะดูไฟเลี้ยวด้วย ไม่เบรกก็ให้มันรู้ไป <laughs>